สวัสดีครับ มื้อนี้ พามาเล่นนำอีแม่อีแม่หยังก่อครับ แม่คมแม่คมนี่อยู่สารคามเนาะแม่เนาะอยู่บ้านใดเนาะแม่
บ้านหนองจิก
บ้านหนองจิกสารคามนะครับ อีแม่นี่
สนใจมาหาชม
ผมก็ ไปเบิ่งควายแหละครับ แต่ว่าผ่านมาพ้ออีแม่พอดี FC อีแม่เด้อเพราะว่าเห็นอีแม่ใน YouTube มีแตะกุมีควายงาม อันนี้ก็ อีแม่ก็ผ่านมาเบิ่งมาเห็นอีแม่พอดี มาเห็นควายงามอีแม่เดี๋ยวไปเบิ่งชมควายงามอีแม่กันเด้อ แม่นี่ชื่อว่าอีหยังแม่นี่ แม่ออมสินนะครับ นี่แม่ออมสินนะครับ สูง160กว่านะแม่เนาะสูง160กว่านะครับควายตัวนี้ เป็นแม่ออมสิน ผสมเพชรลำโขงไว้แล้วผ่านสองรอบเด้อครับ ตัวนี้ ผสมเพชรลำโขงไว้ผ่านแล้วสองรอบ โอ้ควายเงินล้านนะครับนี่ นี่เป็นควายเงินล้าน สูง160กว่านะครับนี่ ตัวนี้สูง160กว่าโอ้งามครับควายใหญ่ ควายอีแม่นี่มีแต่ควายเงินล้านนะครับ ออกลูกมาขายได้ หลายล้านอยู่เด้อครับควายตัวนี้ พอดีผ่านมา ไปสนามควายบ้านศาสตร์ผ่านมาสารคาม เห็นอีแม่พอดี ก็เลยมาขอถ่าย เก็บไว้เพื่อให้ ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อันนี้เป็นแม่ออมสินนะครับ ผสมเพชรลำโขงไว้แล้ว ผ่านแล้วสองรอบอีแม่แล้วว่าผ่านสองรอบแล้วครับ โอ้งามงามครับ สูงใหญ่ครับควายตัวนี้ตาแต้ม ขวัญดีครับ แข้งขาโอ้บักพร้าวไหมโยดใหญ่ดี เห็นอีแม่ใน YouTube ตะโดนแล้วล่ะครับควายตัวนี้เพิ่งมาเห็นตัวจริงนะครับ สวยครับ หางก็ลามหางก็เป็นพัวงามดีครับ นี่คือแม่ออมสินนะครับ ผสมเพชรลำโขง ผ่าน2รอบครับ นี่ผ่านมาก็ถ่ายมาให้ผู้ชมเบิ่งนะครับ แม่ออมสิน สูง160กว่า หน้าตาสวยๆครับตาแต้มแก้มจ้ำครับ เป็นควายเราเก่านะครับนี่เราเก่าของอีแม่ ส่งลูกไม่ตั้งเงินล้านนะครับส่งลูกเงินล้านทุกโตนะครับควายอีแม่อยู่คอกนี่ส่งลูกเงินล้านทุกโตครับ ครับผม มาเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่คือน้อง นำโชค น้องนำโชค โอ้ตัวใหญ่ครับควายตัวนี้ ควายตัวนี้เป็นลูกของตัวนั้นนะครับแม่ออมสิน อันนี้แม่น้ำโชคตะกี้นี่เพิ่นมาให้3 ล้านนะครับควายตัวนี้ ควายตัวนี้ตะกี้มาให้3 ล้าน อันนี้ก็ ผสมไว้แล้วนะครับ ควายตัวนี้ก็ผสมไว้แล้ว อีแม่เลาว่าสูง150เด้อครับสูง150กว่าควายตัวนี้ โอ้ตัวใหญ่ครับ สวยตัวใหญ่ นี่แหละครับแม่นั่นนี่ส่งลูกมาเป็นตัวนี้นะครับ หน้าเขาสวยตาแต้มแก้มจ้ำได้แม่คักครับ เพิ่นแขวร่อนแล้วล่ะครับคู่แรกเห็นแขวร่อนแล้ว แขวกำลังป่งขึ้นกำลังได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับแขวป่งได้ครึ่งหนึ่งแล้ว โอ้งามครับควายเราเก่าอีแม่เรา แต่แม่นติดลูกก็สิโอ้แม่เลาว่าบ่ขายดอกควายนี่ขายแล้วก็หาบ่ได้อีแม่เลาว่า พอดีผ่านมาพอดีนะครับผ่านมา เส้นบรบือ มาสารคามครับ ตัวใหญ่นะครับควายตัวนี้ตัวใหญ่ งาม สมกับราคาหลักล้านครับ มื้อนี้ก็เก็บภาพ ควายตัวสวยๆงามๆมาฝากเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสุริยา channel นะครับ แอดมินเอ101อาจจะเว้าบ่เก่งก็อดสาฟังเอาเด้อครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ